รถยนต์ Mitsubishi Montero ปี 2026 รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ Montero รุ่นนี้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและมีมิติที่โดดเด่น กระจังหน้า Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ถูกปรับให้มีความทันสมัยมากขึ้น พร้อมไฟหน้า LED แบบใหม่ที่เรียวยาวดูดุดันและมีความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เน้นความบึกบึนลุยทุกเส้นทาง ขอบซุ้มล้อถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้น รองรับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายสปอร์ตใหม่ที่ช่วยเสริมความแข็งแรงและความสง่างาม เสา C และ D ถูกออกแบบใหม่ให้มีมิติที่ทำให้รถดูทรงพลังมากขึ้น ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ยาวและโค้งมนให้ความรู้สึกโมเดิร์น พร้อมสปอยเลอร์หลังคาที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและการไหลเวียนของอากาศได้ดียิ่งขึ้น สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Montero 2026 รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีแรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าและแรงบิดมากกว่า 430 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่มีการตอบสนองที่นุ่มนวลและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Super Select 4WDII ที่เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi ทำให้สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองถนนลื่นหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายระบบช่วงล่างก็ถูกปรับปรุงใหม่ให้รองรับทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งในการลุยเส้นทางที่สมบุกสมบัน เสริมด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพและระบบช่วยลงทางลาดชันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ด้านการขับขี่บนถนนเรียบมอนเตโรใหม่ให้ความรู้สึกเงียบและมั่นคง ห้องโดยสารถูกเก็บเสียงได้ดีกว่าเดิม ทำให้การขับทางไกลละมีความสบายมากขึ้น ในขณะที่พลังเครื่องยนต์ก็เพียงพอสำหรับการเร่งแซงและการลากจูงได้อย่างไม่มีปัญหา ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Montero 2026 รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้น แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศในตัว เบาะแถว 2 สามารถเลื่อนและพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งาน ส่วนเบาะแถว 3 ก็ถูกปรับให้มีพื้นที่นั่งที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ใช้งานง่ายและจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ในด้านระบบความปลอดภัย Montero 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Mitsubishi Smart Safety System ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายอย่าง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดทำได้ง่ายขึ้นมาก อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการปรับปรุงคุณภาพวัสดุภายในห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกหรูหรามากขึ้น ตั้งแต่การใช้วัสดุซอฟต์ทัชตามคอนโซลและประตู จนถึงงานประกอบที่แน่นหนาและดูพรีเมียม ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมของ Montero 2026 ดูเหนือระดับกว่ารุ่นที่ผ่านมาอย่างชัดเจน สำหรับราคาจำหน่าย Mitsubishi Montero 2026 รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและแพ็กเกจที่เลือก ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านสมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ครบครัน โดยรวมแล้ว Mitsubishi Montero 2026 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่ทำให้รถ SUV คันนี้ตอบโจทย์ทั้งคนที่มองหาความแข็งแกร่งสำหรับการผจญภัย และคนที่ต้องการความสะดวกสบายหรูหราสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบเดินทางไกล หรือผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ในหลากหลายสภาพเส้นทาง